ที่เราคุ้นกันดีก็คือศิลาโรเซตตาที่มี สาม แบบ คือเฮียโรกลิฟสำหรับนักบวชพิธีกรรม เดโมติกที่เป็นอักษรวัดที่คนทั่วไปใช้ แล้วก็ภาษากรีกซึ่งเป็นภาษาของผู้ปกครองค่ะ
แปลว่ากฤษฎีกาคาโนปุสฉบับอื่นๆ ที่เคยเจอก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบหลายภาษาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ฉบับก่อนๆที่ค้นพบมักจะมีอย่างน้อยสองภาษา คือกรีกกับอียิปต์ ซึ่งอาจจะเป็นเฮโรกลิฟหรือเดโมติกหรือทั้งคู่ การที่เราเพิ่งมาเจอสำเนาของกฤษฎีกาสำคัญฉบับนี้ ที่มีแค่เฮโรกลิฟ ซึ่งเป็นอักษรศักดิ์สิทธิ์โบราณสุดของอียิปต์เพียงอย่างเดียวเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่า ผิดปกติแล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ
แล้วการที่มีแค่ฮีโรกลิฟนี่มันบอกอะไรเราได้บ้างครับอาจารย์
นี่ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเลยค่ะว่า ใครคือกลุ่มเป้าหมายของจารึกฉบับนี้ แล้วทำไมถึงเลือกใช้เฉพาะเฮโรกลิฟ ข้อสันนิษฐานที่นักวิชาการกำลังมองกันอย่างจริงจังก็คือสำเนาฉบับนี้อาจจะถูกสร้างขึ้นโดยเฉพาะเลยสำหรับกลุ่มนักบวชชาวอียิปต์ที่ยังคงยึดมั่นในประเพณีศาส